สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามและก็รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะ วันนี้วันเสาร์เจอกันตอนเช้าๆนะคะ กับบรรยากาศทะเลเนาะ พี่สาวส่งมาให้ <laughs> ก็เลยเอามาลงให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งบรรยากาศใหม่สำหรับ บรรยากาศริมทะเลของชะอำเนาะพี่สาวเพิ่นส่งมาให้จังใดก็สวัสดี FC เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 30 เนาะเจอกันกับลาวพัฒนาอีกคือเก่าค่ะ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างสำหรับลาวพัฒนา ของเลขมีที่มามื้อนี้เนาะเรากีจะเอาตัวเลขแนวทางตัวใหม่ของเลขมีที่มามาวางต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วเนาะบอกเพิ่นว่าพักผ่อนเพิ่นว่าเลขเขาแล้วก็จัดเลยค่ะว่าซั่นมีไผได้ไผเฮงไผปังกับเลขมีที่มาไหมเนาะยกมือขึ้นมาเด้อค่ะ มีใครปังๆบ้างสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วบ่กล้ากะบ่ต้องเสียใจแล้วก็บ่ต้องเสียดายเนาะค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของเลขมีที่มากันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มานะคะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะวันศุกร์ศุกร์สุดสัปดาห์เฮงๆปังๆ ดังๆอีหลีเนาะค่ะสำหรับเลขมีที่มาเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเลขวิ่งเข้าไปที่เลขวิ่งแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ93แบบไม่ต้องกลับนะคะ เลขออก 493 93 เต็มๆเข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะสำหรับเลขมีที่มา ปังอีหลีเฮงอีหลีเนาะค่ะ FC ที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่กล้ายังบ่หยังก็เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะบ่ต้องใจร้อน ค่อยๆดูกันไปเนาะเป็นแค่แนวทาง เลขมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุดมื้อที่เราติดตามเฮาอาจจะบ่ได้เนาะค่ะพอเราตามก็อาจจะมีหลุดกันแหน่จั่งใดก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะ ค่อยๆดูกันไปสำหรับเซียนแต่ละเซียนเนาะมักเซียนใดค่อยๆเบิ่งค่อยๆอันนี้กันไปคือว่าล่ะค่ะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะกราบขอบพระคุณ FC หลายๆเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กันดีๆ ค่อยๆเบิ่งกันคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางต่องวดเนาะเพิ่นให้มาแล้วปังสุดๆสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ เลขมีที่มา FC แฟนคลับของเพิ่นคือสิเฮงคือสิหมานเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้ติดตาม แล้วก็ FC เก่านั่นล่ะเนาะ ที่ติดตามเลขมีที่มากลับขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าสี่งวดติด สี่งวดติดเพิ่นก็เคยเฮ็ดสถิติมาแล้วเนาะ สำหรับมาลงทางช่องล็อกกิ๊กของเดือนที่แล้วเนาะ เดือนตุลาเข้าไป มี 13 งวด เข้าไปเจ็ดงวด ก็ถือว่ากายครึ่งเนาะ เจ็ดงวดนี่คือเข้าตรงๆ เนาะ เข้าแบบตัวเน้นตัวเจาะ บ่ได้นับเลขวิ่ง บ่ได้นับตัวกันเนาะค่ะ เข้าแบบตัวเน้นตัวเจาะนะ เจ็ดงวดนะคะ เจ็ดงวด คันรวมทั้งเลขวิ่งเลขหยังนี่คือน้อยที่เพิ่นสิหลุดเนาะค่ะ สำหรับของเดือนที่แล้วตุลาคมเนาะ เดี๋ยวล็อคกิ๊กจะเอาให้เบิ่งดอก นี่ก็จะเป็นตัวแนวทางตัวใหม่เนาะค่ะ สำหรับเลขมีที่มา แนวทางงวดใหม่ ขอให้ปังต่องวดสำหรับวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ลาวพัฒนา วันที่ 2 ธันวา เดือนสุดท้ายของปีนะคะ เริ่มต้นของเดือนสุดท้ายของปีก็ขอให้เฮงปังๆ เนาะ มันๆ ต่องวดสำหรับเลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูด มี 3 กับ 5 สองตัวหกหาง มี 39 59 30 50 31 แล้วก็ 51 นะคะ เน้นเจาะสี่หาง มี 30 มี 31 59 แล้วก็ 51 นะคะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมี 33 กับ 55 สามตัวสี่หาง มี 359 350 351 แล้วก็ 335 เนาะ เน้นเจาะที่สองหาง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดวันจันทร์ ไปตามต่อนะคะ สำหรับผู้ใดที่มักจัดติดตาม ทุนยังเหลืออยู่เนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ FC พอเบิ่งพอแยงเฮากะเอาตามที่เฮาสะดวกสบายของเฮาเนาะค่ะ อย่าไปอันนี้คักแน่เนาะ มันคันเบิ่ง เบิ่งพอได้ลุ้น เบิ่งพอได้นี่ก็โอเคเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าบางทีทุนน้อย สั่วสิตามบัดเลขสิออก เข้าตรงๆ บัดงบหมดเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของเลขมีที่มานะคะ แคปหน้าจอเอาสำหรับแนวทางของเลขมีที่มา ไปต่อของเลขมีที่มากันต่อหั่นละเนาะวันจันทร์ ขอให้ปังขอให้เฮงๆต่องวดเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่ง เอาให้ FC แฟนคลับคนเก่าที่โอ้คนใหม่ที่เบิ่งเข้ามาเนาะได้เบิ่งได้ชมกัน ว่าของเพิ่นเข้าไป 4งวดติดจริงๆเนาะ เราจึงอาจจะบ่ได้เขียนในสมุดลงให้เนาะ ของเดือนตุลาเดือนตุลาเพิ่นก็ เป็น13งวดเนาะถ้าเรากิ๊กเบิ่งบ่ผิด13งวดเข้าไปเต็มๆ7งวดเนาะค่ะก็คือเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ไม่รวมเลขวิ่งบ่รวม เลขกันเนาะ ของเดือน ตุลาวันที่2ก็เข้าไปเลขวิ่ง ตัวดินตัวอันนี้เพิ่นก็บ่เคยพลาดเนาะ งวดถัดมาวันที่4ตุลาคมก็เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเนาะถึงจะเป็นตัวกลับแต่เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับ ลาวพัฒนาของเลขมีที่มา งวดที่3วันที่7ตุลามันก็เข้าไปเลขวิ่ง แล้วก็40ตัวกันเนาะ04มันออก40แล้วก็เข้าเลขเบิ้ลเนาะทั้งบนทั้งล่าง เอาไปทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับเลขมีที่มางวดวันที่7วันที่9หลุดไป1งวด วันที่11ต่อวิ่ง9เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ แบบบ่ต้องกลับ นะคะวันที่11งวดที่ แล้วก็งวด ต่องวด เข้าไปที่วิ่ง8แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ89ออก89เป็นที่มา ของเลขมีที่มาจริงๆว่า2งวดติด แล้วก็มาหลุดแค่1งวด แล้วก็มาเข้าเลขวิ่งอีกแล้วค่ะวันที่18 ตุลาคม21ตุลาคม เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับแล้วก็เลขวิ่ง หลักร้อยเพิ่นก็เข้านะคะ นี่ของเดือนตุลาเด้อนี่เดือนตุลางวด ต่อ2งวดติด วันที่23จะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับนี่งวดต่อ ต่องวดอีก 25 ตุลาก็เข้าไปที่ 20 แบบบ่ต้องกลับอีกคือเก่าค่ะ สามงวดติดค่ะ นี่คือมี แล้วก็ 28 ทิมท้ายด้วยของวันที่ 28 เข้าไปที่เลข 15 มันออก 51 เป็นตัวกลับเนาะ แต่เป็นตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่น นี่เป็นที่มาของว่าสี่งวดติดสำหรับเดือนตุลา เป็นของสี่งวดติดเนาะ ล็อคกิ๊กก็บ่ได้เบิ่งว่าเปิดให้เบิ่งได้เต็มบ่ แล้วก็มาหลุดหนึ่งงวดของสิ้นเดือนตุลาเนาะ นี่คือของเดือนตุลา 13 งวดเข้าไปเต็มๆ ตรงๆ อยู่เจ็ดงวดเนาะ ไม่รวมเลขวิ่งเด้อ บ่รวมเลขวิ่งเลขกัน เอาไปแบบ แล้วก็งวดล่าสุดเนาะ เข้าไปตรงๆ ของเดือนพฤศจิกายน เฮามาเบิ่งสถิติของเดือนพฤศจิกาพร้อมเนาะ พฤศจิกาเปิดเดือนมา เปิดเดือนมาหลุดไปนะคะ สำหรับแนวทาง วันที่ 1 พฤศจิกายน วันที่ 4 พฤศจิกายนก็หลุดไปต่องวด แล้วก็กลับคืนมาวันที่ 6 เข้าไปเลขวิ่ง ต่อที่เลขวิ่ง เข้าไปเลขวิ่งอีกเหมือนเดิมนะคะ เลขวิ่งหลักร้อย วันที่ 8 11 พฤศจิกาก็เข้าไปที่เลขวิ่งอีกนะคะ วิ่ง 2 หลักร้อยเพิ่นก็ติด <coughs> หลุด สำหรับเลขวิ่ง 13 เพิ่นหลุดไปค่ะ 15 ก็หลุดไปค่ะ เดือนนี้ทั้งเดือนเพิ่นสินี่เด่นที่เลขวิ่งเนาะ เด่น วันที่ 18 พฤศจิกา วันที่ เข้าไปเลขวิ่งนะคะ วิ่ง 1 แล้วก็มาวันที่ 20 พฤศจิกา เข้าไปเลขวิ่งกอดคอกันมา มันออก 55 เขาเลขเบิ้ลเพิ่นเนาะ สามตัวโต๊ดแตก สำหรับวันที่ 20 ที่ผ่านมา ต่อมา 22 ก็เข้าไปเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่ง 4 9 4 เนาะ ออก 94 หลักร้อย หลักร้อยเพิ่นก็ถือว่าเดินดี เลขเด่นหลักร้อยเดินดี 25 ก็เข้าไปค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ แต่ออกตัวกลับเนาะ เลขมันออก 62 เพิ่นให้มา 26 สามตัวก็เกือบแตกอีก ต่อมาวันที่ 27 เข้าไปเลขวิ่งค่ะ วิ่ง 4 หลักร้อย สังเกตเบิ่งเนาะ หลักร้อยเลขวิ่งมาเข้าเกือบทุกงวดเนาะ สำหรับของแนวทางของเลขมีที่มา แล้วงวดล่าสุดเนาะ ก็เข้าไปเต็มๆ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ <coughs> ของเพิ่นเนาะ นี่ก็จะเป็นแนวทางที่เอามาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ ว่าของเพิ่นเข้าไปเดือนตุลา แล้วก็เดือนพฤศจิกา ย้อนหลังให้เบิ่ง 2 เดือนเนาะ สำหรับแนวทางของเลขมีที่มา มื้อนี้เปิดฤกษ์ เปิดประเดิม วันจันทร์ อย่าลืมเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทาง จั่งใดกะกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ วันจันทร์นี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ